ถ้าที่ไทยอนุญาตก็จะทำสูตรที่ดีที่สุดให้ตัวเองแล้วให้คนไทย ไม่เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย word of mouth เองปากต่อปากด้วยตัวเองเติบโตไปโดยแบบออร์แกนิกจริงๆ คือเราไม่สนเรื่องงบอยู่แล้ว เราสนเรื่องแบบความ healthy คุณภาพ quality ผลลัพธ์จริง คนอื่นอาจจะแบบว่ามุ่งเน้นไปถึงการแก้ปัญหาของลูกค้าก่อน แต่ว่าสำหรับตัวเดียสิ่งที่เดียทำจุดเริ่มต้น c-care คือแบบตัวเองก่อน ครอบครัวก่อน แล้วก็ค่อยๆ ขยายความล้นนั้น แล้วทุกคนได้รับอาจจะแบบแปลกๆนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมไม่ตอบโจทย์ทุกคนถ้าแบบมันตอบโจทย์ตัวเดียได้อะตอบโจทย์คนที่เดียรักในครอบครัวก่อนอะในช่วงแรกที่เริ่มต้นย้อนกลับไปเป็น10กว่าปีที่แล้วเนี่ยถ้ามันแบบตอบโจทย์ได้อะเดียก็คิดว่าแบบที่เหลือก็คือยาวแล้ว เดี๋ยวทุกคนก็จะแบบ word of mouth เองปากต่อปากด้วยตัวเอง แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ c-care ก็คือเติบโตไปโดยแบบออร์แกนิกนะทุกคนก็แบบอยากมีความรู้เรื่องนี้กับตัวเองจริง ๆ แล้ว ฉันจะได้แบบไม่เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย ให้เวลากับตัวเองเนาะเพราะว่าจะพูดเลยว่าสุดท้ายอะถ้าวันนี้เราอาจจะยังไม่มีงบในเรื่องของการกินอาหารเสริมอะข้อสำคัญคือทุกคนต้องมีความรู้ติดตัว ความรู้ที่ถูกต้อง ความรู้ที่มันเป็นแก่นจริง ๆ ความรู้ที่ใช่แล้วทุกคนมีหลักยึดในการวัดผลลัพธ์จริงกับตัวเอง